You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it.
โอเคครับ พบกับผม Mikey CNX นะครับ ก็ ทุกคนก็ได้เห็นกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คลิปของผู้ชนะก็ใครรู้ตัวว่าเป็นเจ้าของคลิปนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ผมจำชื่อน้องเขาได้อยู่ ส่วนคลิปที่ทุกท่านส่งมาก็ดีมากเลยนะ แต่ผมชอบคลิปนี้ที่สุดอ่ะ <laughs> ก็นี่ครับโฉมหน้าของผู้ชนะเขาฮะคือน้องเอิญใช่ไหมถ้าอ่านไม่ผิด ครับ ก็คือน้องเขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลยนะ ก็คือมีอักษรตอนต้น แล้วก็มีท้ายคลิปอยู่นิดนึง คนอื่นก็ทำมาดีนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่ผมถูกใจอันนี้ที่สุดไง บางคนอาจทำมาแบบเขียนชื่อผิดก็มีนะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย